มาครับผม วันนี้ผม ครัวนายช่างครับ ผู้รักของ ได้ไอ้ถั่วเน่าครับ ที่จะมาผมจะมาตำน้ำพริกถั่วเน่าครับไม่ได้ตำม้นเลยเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ชาวบ้านปัญญามาครับ เดี๋ยวมากับผักลวกอ่าผักแล้วครับ กับหนอครับเนาะ กับแตง ใส่ <laughs> ไข่สนามแคนครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะมา ตำเครื่องแล้วเนาะ ตำพริกครับจะใส่ ไอ้ น้ำพริกถั่วเน่าครับผม ใส่เกลือไปหน่อยเดียวนะครับผม เพราะว่าถั่วเน่าเดี๋ยวมันแตกมันนี่แล้วนี่สมัครจะใส่เกลือมันนี่นะครับเค็มนะครับ พริกแดงครับ หอมขาวหอมแดง หอมแดงนะครับมักต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่หอมขาว ใส่นะครับ สมุนไพรสมุนไพร แต่สูตรนี่ผมยังไม่ได้เปิดพอเดินไหนหนาวสมาเพราะผมเปิดพอแล้ว ผมจะใส่พริกก่อน ผมซื้อมาห้าห่อสาวเท่านี้ โอ้นี่แบบใส่ครับ ตัวเราบดได้บดได้นะครับ ตัวดินบดได้บดได้นะครับ บางคนก็ใส่น้ำมานึ่งแล้วก็ น้ำเขานึ่งมันเท่าเดียวเขานึ่งเข้าแล้วเราก็ เอาออกมา โคตรเข้าเขากุ้ยได้เลยครับผมอืม นี่ครับ ใส่ตามชอบแล้วเนอะ ผมใส่เป็นหนึ่งกำ ไปปลายเออ พริกแดงครับ ใส่มันจะเผ็ดน้อยนะครับเนอะ เอาผมซื้อมาห้าห่อผมจะ ทำน้ำพริกแค่ ไอ้สี่ห่อครับเห็นพอแล้วไว้ใส่แกงผักกาด ใส่จิ้นไก่ครับเนาะ เอาไปคั่วจิ้นไก่ไว้ในตู้เย็นแล้วครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวให้มาโซะครับ ไอ้ถั่วเน่าครับเนาะ นี่ครับ พริกเขียวตำไปแล้วครับ แล้วเขาก็จะ เอาถั่วเน่าแล้วเนาะ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ ไปของมัน ไข่ครับผม ตาวมันเลยครับผม สามแกนน่าจะพออยู่ครับ หรือสี่แกนมันจะนักกันไปแล้วเนาะ ผมขออนุญาตใส่ แต่ผงชูรสนะครับ เพื่อผมได้ใส่เนาะ อ๋อครับผม อันนี้ยังกินได้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมา เจ้านะครับผมมา เราจะเอา ไอ้ถั่วเน่าที่เขา โซะกับพริกที่เขาตำแล้วเนาะ เราก็จะเอามาคั่วครับ กับน้ำมันครับกระเทียม เหลืองครับผมมา เดี๋ยวจะปุ๊ครับ ทำเริ่มได้แล้วเนาะ ไอ้กระเทียมมันหลู่ไหม้แล้วนะเนาะ <laughs> ช่วยกันครับเนาะ ครับ น้ำพริกถั่วเน่าครับ อืม ช่วยชิงบนขานะครับแล้วหอมโซ่ครับเนี่ย หอมสามารถติดบ้านหอมได้นะครับมันจะเหม็นนะ <laughs> เกียซาปุ้มสั่นนะครับ หอมนี่นะครับ มาครับ นี่ครับ ใส่ผัก หอมไปหน่อย มาครับผม บ้านไข่ตับจะได้ตำมาโชว์กันพอเนี่ยไหมครับ <laughs> ไว้จำเราเอาผมมา ยอกครับยอก <laughs>